สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิพามาเที่ยวเซ็นทรัลลาดพร้าวกันนะคะ ก็มีลูกชิ้นปลา ยำลูกชิ้นปลากันนะคะ แบบน่ากินมากค่ะ ทางร้านก็บริการยำให้ฟรีกันนะคะ
สวัสดีค่ะ สอบถามนะ
เลือกเป็นชิ้นเป็นพูได้นะคะ เป็นข้าวเหนียวทุเรียนจ้า เสร็จแล้วก็มีหอยนางรมนะคะ หอยนางรมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดจ้า แล้วก็มีกุ้งด้วยนะคะ กุ้งสดๆ เนื้อใสๆ กันค่ะ นี่น้ำเย็นๆ ชื่นใจกันนะคะ อีกร้านหนึ่งก็ว่าด้วยลูกชิ้นคือกันจ้า ลูกชิ้นคือกันนะคะ ร้านนี้ก็เป็นลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดกันค่ะ สุดท้ายนะคะก็สิพามาเบิ่งทับทิม น้ำทับทิมสวยๆ งามๆ กันเนาะ น่าทานมากกันเลยค่ะ